ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดบ้านโจดแล้ว จอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ นี่ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำ ไว้คอยบริการ แวะเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดทองกันเลยนะคะ เราเดินเข้ามาภายในวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่เขาปิดทองกัน ตรงหน้าพระอุโบสถนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดินเดินกันไปก่อน ตามเสียงไปค่ะ
มาจ้ามาจ้ามาทางนี้จ้ามาลงคูปองกันมาลงหายกันมาลงคูปองมาลงหายกันจ้าคูปองใบละ10 บาทจะลงหายจากคูปองใบละ20 บาทเท่านั้นเองจ้า
ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นล้วงไหพาโชค คนเยอะมากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปปิดทองกันก่อน แล้วค่อยกลับมาล้วงไห ภายในวัดนะคะก็คือ จัดไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ นี่ด้านนี้เป็นล้วงไหการกุศล 20 บาทนะคะ 20 บาทต่อใบ อุ้ยมีตู้เย็นด้วย มีจักรยานพัดลมอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าเราไม่เคยมีดวงด้านนี้เลยค่ะ ถ้าจับก็จะได้มาม่า น้ำยาล้างจานอะไรพวกนั้น
ใจก็ได้โยมจะนึกถึง
ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดิน ก็จะทำเป็นทางเดินเป็นซุ้ม เพื่อที่จะไปตรงหน้าพระอุโบสถนะคะ ที่เขาปิดทองกัน เราเดินตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ นู่นทางเดินยังอีกยาวไกล
ล่วงหายพระโชคกันจ้ะเผื่อได้รุ่นโชคใหญ่จักบาทเป็นตู้เย็นเป็นเครื่องซักผ้านะโยมเนาะ มีจักรยานก็มีเมื่อกี้พี่เราปิดใบเล็กใบใหญ่ทั้งเป็นเอาน้ำมดโยม
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
วันนี้โยมก็ วันนี้โยมก็หาได้วันเลยจ้ะ
มุมนี้นะคะจะเป็นรอยประทีปวันเกิดค่ะ มีสีตามวันเกิดเลยนะคะ ก็มาจุดเทียนแล้วก็เอาไปลอยได้เลย เป็นการลอยประทีป นี่ค่ะ ลอยวนอยู่ในนี้เลย เดี๋ยว เราไปปิดทองก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทีหลัง ด้านหน้าของเรานี่นะคะ ก็จะเป็นสะพานเงิน ก็สามารถจะนำแบงค์20 แบงค์100แบงค์500 แบงค์พันตามกำลังศรัทธานะคะ มาหนีบต่อ นี่ต่อกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เอาคุณนายใจดีเศรษฐี
บรรยากาศภายในงานของ
ใจบุญ คนใจงามน้ำใจกว้าง
วัดบ้านโจดนะคะงานปิดทองฝังลูกนิมิต คนเยอะมากค่ะ
ท่าทางสง่าวาจาเพราะสนอโสดนี่ได้โปรดมาทางนี้นี่ทำบุญกับพระแก้วมรกตนี่โยมนะ
เดี๋ยวเราเดินไปที่ กองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
จะได้ชี้ชวนเดินทางสวรรค์
ด้านโน้นก็จะมี
นี่ที่
บูชาโฉนดที่ดินค่ะ
มาทำบุญทางนี้โยมจะได้สวยกว่าเก่าจะได้สาวกว่าก่อนจะได้อ่อนกว่าวัยโยมนะ
อันนี้เรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะคะเพื่อที่จะไปปิดทองในพระอุโบสถค่ะ ได้มาแล้ว
ได้ดูละมุนละไมกว่าเดิมโยมนะและก็จะได้สวยเพิ่มสวยเติมในยามเช้าโยม นะจะสาวกว่าเมื่อวานนะจะได้สวยไปได้นะนักบุญแนวหน้านักศรัทธาผู้ยิ่งใหญ่
แล้วเราก็มาจุดธูปนะคะ เพื่อที่จะไป
นักบุญบ้านใกล้นักบุญบ้านไกลโยมนะ
ไหว้พระแล้วก็เข้าไปปิดทองในพระอุโบสถ
ที่มีจิตใจแน่วแน่นะและก็มีจิตตั้งมั่นมีจิตใจตั้งต้น
จุดธูปเทียนด้านนี้เลยค่ะ
ปะแต่งใบบุญทำกันให้สุดข้องอกันให้สุดแขน
หลังจากที่ไหว้พระอธิษฐานเสร็จเราก็เอาธูปเทียนมาปักไว้นะคะตรงสถานที่ที่เขา
โอ้ ยยศก็จะได้เลื่อนเงินเดือนก็จะได้ขึ้น
จัดเตรียมไว้ให้แล้วก็วางดอกไม้ได้เลย
นะโยมทำมาค้าขายนี่ได้กำไรทุกวันคืนสิ่งที่ได้ดีไหล
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปปิดทองกันภายในพระอุโบสถนะคะ เดินเข้าไปกันเลยค่ะ
ลื่นมาตลอดตลอดเลยโยมเอ้ยต่อเขาไว้โยมนั่นแหละผู้หญิงอีก20เรามาทำบุญต่อพระป่าให้กันให้เต็มที่สร้างบารมีกันให้ยิ่งใหญ่โดยการต่อผ้าป่า
วันนี้ถือว่าคนมาทำบุญที่วัดบ้านโจดเยอะมากเหมือนกันนะคะ
สามเสร็จมารับน้ำมนต์ก่อนหนุ่ม
เรากำลังจะเดินเข้าไปปิดทองลูกแรกภายในพระอุโบสถเลยค่ะ
เป็นพิธีแก้ปีชงของวัดบ้านโจทย์ของเรา
แต่ว่าคนก็ค่อนข้างเยอะ
นะครับนี่ไปวัดอื่นนี่ไม่มี
เดินเข้าไปในพระอุโบสถนะคะก็ต่อแถวกันเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
พิธีแก้ปีชงให้นะครับนี่
ชิดซ้าย
มีวัดเดียววัด
ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็นฝั่งทางลงนะคะเพราะว่าตอนนี้คนมาเยอะพอสมควร
บ้านโจทย์ของเราที่แก้ปีชงให้นะครับนี่ ใครเกิดปีกุลปีขานปีมาเสงปีวอกนะครับนี่ครับนี่
ด้านในก็มีคนอีกเยอะแน่ๆเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเพราะว่าคนที่เข้าไปปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเดินออกมานะคะ
ปีทอง
เราก็จะสลับกันเข้าไปข้างในเรื่อยๆ นี่ค่ะ ด้านในก็คือจะมีคนเยอะอยู่พอสมควร เราเดินมาถึงด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะปิดทองลูกแรกนะคะ ในพระอุโบสถ เดี๋ยวเราหาช่องเข้าไปก่อน คนเริ่มบางแล้วแหละ ปิดทองลูกแรกนะคะ ในพระอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินออกไปเพื่อที่จะปิดลูกที่2ที่หน้าโบสถ์
ไปสองแถวเลยเอานี่ท่านพระอาจารย์ จัดให้สักนิดหนึ่งนะครับนี่
ลูกที่2อยู่ตรงหน้าโบสถ์เลยนะคะ
จัดให้สักนิดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปปิดกันเลย
โอ้คนเกิดปีชงมากเนาะ คนเกิดปีชงมากนะครับปีกุมปีขานปีมะเสงปีวอก
เมื่อปิดทองลูกที่ 2เสร็จนะคะเราก็จะเวียนขวาไปเลยค่ะ ปิดลูกที่ 3 ไปเรื่อยๆ
นะครับนี่ เดี๋ยวก็ไปลูกที่สี่
มาถึงลูกที่ 3แล้วนะคะ
ใครลูกหลานใครเกิดปีไหนแม่เท่านั้นที่จะรู้นะครับนี่ก็นำมารับน้ำมนต์แล้วก็เป่าเสกเลขยันเจิมหน้าทองโตขึ้นจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
เดี๋ยวเราเข้าไปปิดทองลูกที่ 3กันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีรดน้ำมนต์รับโชคนะคะ
นะครับนี่
เพื่อความเป็นสิริมงคลเราก็สามารถที่จะไป
สำหรับเด็กนะครับ
อาจารย์ก็ถวาย
รับน้ำมนต์จากพระอาจารย์ท่านได้
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายาย
ตอนนี้เราก็เดินมาที่ลูกที่ 4
ที่ล่วงลับละชิดบูชานะ
ด้านข้างโบสถ์นะคะ อันนี้
เอาไปคนละชุดละชุดถือมาคนละชุดเลยมาต่อหน้าพระคุณเจ้านี่
ลูกที่ 4ค่ะ
เชิญเลยนะจ้าเชิญเลยนะจ้า
ปิดทองเสร็จเรียบร้อยลูกที่ 4 นะคะ
คนสวยคนงามมาจากบ้านไกลบ้านไกล
เดินไปลูกที่5ต่อ
ตั้งอกตั้งใจมาพร้อมๆกันเด้อนี่เรียกว่าชุดนี้เป็นชุดพิเศษเลยทีเดียวเลยครับ
วัดบ้านโจดนะคะ ที่เรามาปิดทองกันในวันนี้
วางก่อนครับวางจ้าจะวางวางข้างล่างก่อนจ้า
ก็จะอยู่ที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัย
วางข้างล่างก่อนจ้า
จังหวัดนครราชสีมานะคะ
เดี๋ยวถ้าผ้าวางก่อนนะ
งานปิดทองฝังลูกนิมิตนี้จะมีตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะคะจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 ค่ะ
นะ เดี๋ยวรอกันสักครู่เนาะไปมันมี อยู่ ไม่สะดวกก็นั่งเก้าอี้นะ ไม่สะดวกก็นั่งเก้าอี้เลยไม่เป็นไรหรอก
ใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่ายังไม่ได้ไปก็สามารถที่จะแวะไปปิดทองได้จนถึงวันที่ 5 นะคะ
มาเลย วางก่อนจ้าวางจ้า วางก่อนข้างสามขั้นเนาะ
แค่เลยโยมนี่ออกให้ปึ๊บ
โมตัสสะ
ก็เรียนเชิญเจริญพรได้พรจ้า
ภะคะวะโต อะระหะโต
เริ่มที่หนึ่ง
สัมมา
ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีทำบุญใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะคะ เราก็สามารถที่จะแวะทำบุญได้
วาตาเนพร
ปีเกิด
วันนะสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
นะ ใครเกิดปีชงนี่ปีกุลนี่เป็นปีชงในทำบุญ บูชาโชคนะโยมนะ ทอดพระป่าบูชาโชคได้ นะอธิษฐาน นะทุกโศกโรค ภัยเสนียดจันไรอย่าได้มี เรียนเชิญเจริญพรเจ้าที่ดินว่างเลยโยมที่นี่ตารางวาละ1 บาทจ้านั่งเลยจ้า
เราก็ปิดทองมาจนถึงลูกที่8แล้วนะคะ
ได้ไหมพวกไฟแดงมาอีกแล้วนี่นั่นแล้วหนึ่งทองเนี่ย
ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลืออีก 1ลูก
นั่นแล้วแม่เดินดิ่งเลยแล้วนะ สาธุสาธุนะ โยมมาร่วม
เหลือลูกสุดท้ายแล้วนะคะลูกที่ 9 เดี๋ยวเราเข้าไปปิดทองกันเลย
จับจองเป็นเจ้าภาพที่ดินที่ จำลอง นี่ยอมได้ต้องพระป่านี่ยอมนี่
ตอนนี้เราก็ปิดทองครบ 9ลูกแล้วนะคะ
ต้นพระป่าก็ได้จะได้ไม่ต้องไปไกลนี่
บรรยากาศภายในพระอุโบสถก็จะประมาณนี้เลย
นี่แลกกับพระป่าตรงนี้โยมนี่ต้นพระป่าโยมแม่ ที่จะแลกเงินไป
นะ
ปิดทองในพระอุโบสถครบ 9 ลูกแล้วนะคะเราก็เดินออกมาด้านนอกค่ะ
นะสร้างศรัทธามาปัญญาก็เกิดโยม ศรัทธาเจริญนะ
เพื่อที่จะกลับบ้านแล้ว
ก็จะได้เกิดบารมี
หลังจากที่เราทำบุญอิ่มใจเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะศรัทธาเกิดโชคลาภก็มา ก็อาตมา สาธุสีเรื่อง มีนะ
เราเดินกลับทางเดิมนะคะ เพราะว่าเราจอดรองเท้าไว้แถวๆนี้ เดี๋ยวต้องเดินหารองเท้าก่อน ด้านนี้นะคะ ก็จะมีการจัดประดับประดาไว้อย่างสวยงาม
สแกนเราก็รับจ้ะสแกนเราก็รับสแกนทาง
เป็นทุ่งนาค่ะ
ออนไลน์เนาะสแกนเข้าไปที่ธนาคารวัดบ้านโจโดยตรงโยม
แล้วก็จะมีชาวนาอยู่ด้วย กำลังยกยอหรืออะไรเนี่ย
วันนี้เราก็รับ
เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นยกยอนั่นนะคะ
เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะกันได้นะว่าเวียนกันได้โยม
หาปลาอะไรพวกนี้
วันนี้ไม่รางวัลตอนเย็นก็มาใหม่นะโยมเนาะไปได้รางวัลกลับบ้านกันโยม
จะมี ข้อง มีไซอะไรพวกนี้ค่ะ
ตอนกลางคืนก็มีการแสดงเนาะ
เหมือนเป็นอุปกรณ์ในการหาปลา
ไทยรถแห่มันรวมเนี่ยเป็นร้อยล้านวิวโยม
มีหมูเด้งด้วยค่ะ หมูเด้งมาได้ไงนี่
มาเลยจ้ามาเลยจ้า มากับ
หมูเด้ง หมูเด้ง
ท้ายรถแห่จ้ะมาล้วงหายกันจ้ะ มากับท้ายรถแห่มาล้วงหายกันคืนนี้เนาะโยมเนาะ
ทางวัดก็จัดสถานที่ไว้ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ
ท้ายรถแห่ก็มาคืนนี้ก่อนไปดูท้ายรถแห่ก็มาล้วงหายกันจ้ะลุ้นรางวัลกันโยม
สวยๆทั้งนั้นเลย บรรยากาศรอบๆนี่ก็คือ
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ 20 บาทจ้ะ20 บาทจ้ะ
สวยงามค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินไปที่
นั่นมาแล้วกำลังเดินมากันอะไรเลยโยม
ล้วงไหรับโชค ไม่รู้ว่าวันนี้
มาลุ้นหายกันโยมมาล้วงหายกัน20 บาทจ้ะ
จะได้โชคหรือเปล่า
20 บาทจ้ะไม่แพงจ้ะ20 บาทจ้ะ
พี่สาว แล้วก็ เพื่อนนะคะ
มาเลยจ้ามาทางนี้จ้ะล้วงหายกันจ้ะ
อยากจะไปล้วงไหรับโชคแต่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงด้านนี้ เราก็จะเดินไปดูเฉยๆ เพราะว่าถ้าเราไปล้วงนะ น้ำยาล้างจานมาม่าอะไรพวกเนี้ย
มาลวงหากันโยมมาเลยจ้ามาเลย 20 บาทจ้ะ20บาทจ้า
เป็นของเราแน่นอน นี่ค่ะ พี่สาวกับพ่อกำลังจะเดินไปล้วงไหและ
ไม่แพงจ้า 20 บาทเท่านั้นเองโยม
คอยดูว่าจะได้อะไร
มาลวงหากันจ้า ยิ่งโยมมามาก
จะดวงดีได้ตู้เย็นได้พัดลมหรือเปล่า
คนประกาศก็ดีใจคนขายก็แจ่มใสจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า มา20บาทจ้ามา 20 บาทอะไรละ20 บาท
ล้วงไหกันเลยค่ะ ว่าจะได้เบอร์อะไร
ล้วงหาย พาโชคจ้าล้วงหายพาโชคจ้า20 บาทเนาะ
รางวัลเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า
5ใบก็ 100
รางวัลหนึ่งในนั้นจะเป็นของเราหรือเปล่า
มากันทางนี้จะมากันทางนี้อันนี้ของของวันนี้กำลังเจ้าที่กำลังดูกำลังหากันอยู่ว่าเลขอยู่ตรงไหนเนาะโยม
นี่ไง ว่าแล้วไงได้มาม่า รอดูพี่สาวค่ะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า 20บาทจ้า20บาทจ้า
พี่สาวจะได้อะไร นู่นอะรางวัลเยอะมากที่เป็นกล่องของขวัญแล้วก็จะมีเบอร์ไว้เป็นพันๆรางวัลเลยค่ะ
รวมหายพระโชคกับทางวัดประจุของเก่าจ้าไม่แพงโยม 20 บาทเองโยมเอ
ราง้วัลใหญ่ก็จะมีตู้เย็นมีจักรยานมีพัดลม
ย มาทางนี้ โยม บางคนก็ได้
นี่สุดท้ายแล้วพี่สาวก็คือได้มาม่าครับ
ใครไม่มีเงินสดก็สแกนได้นะจ๊ะเอา5 ใบ 100บาทจ้ะ 5ใบ 100บาท
ไม่ต่างจากเราเลย แม่เดินออกมายืนรอด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้พากันกลับแล้ว
เหมาไปเลยจ้า
ตอนนี้เราก็ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วัดบ้านโจดค่ะ ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวที่ร้านข้างนอกนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ